อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกมลลักษณ์บุญชูรัตนภาพ เลขที่ สามสิบสาม ชั้นม .สี่ทับเก้า วันนี้จะมาสัมภาษณ์เพื่อนร่วมห้องนะคะ เพื่อนชั้นม .สี่ทับเก้า ค่ะ ค่ะ ชื่อ ไม่ทราบว่าชื่อนายอะไรคะ
ชื่อนายอัศดาวุฒิแก้วมูลครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อโบ๊ทครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสิบหกปีแล้วครับ
คุณโบ๊ทเรียนโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ชั้นไหนคะ
เรียนมาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ชอบโรงเรียนชอบโรงเรียนนี้ไหมคะ
ก็ชอบอยู่ครับ
ชอบชอบเพราะอะไรคะ
ก็เพราะให้ ให้ความรู้ให้ อะไรต่อเรามากมายครับ
คุณครูที่คุณโบ๊ทชอบมากที่สุดคือคุณครูอะไรคะ
อืม ก็ชอบหลายคนครับ มันตัดสินไม่ได้
ที่ชอบเพราะคุณครูมีอะไรดีคะ
ก็คุณครูก็ให้ความรู้แก่เราให้ให้คะแนนให้เกรดแก่เราครับ
คติพจน์ประจำใจของคุณโบ๊ทในเวลาเรียนคืออะไรคะ
ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
แล้วชีวิตประจำวันล่ะคะ
ชีวิตประจำวันก็ ประมาณว่า เออ <laughs> อะไรดีวะ
ต่อไป
ฮะ
ต่อไปนี้
ทำ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ววันข้างหน้าจะดีเองครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนไหนวะเนี่ย แนนจะส่งตอนไหนอะ